สวัสดีครับกลับอยู่กับผมใน RESOPPOST X GM ครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษกันในคีย์เดียวนะกับคุณกัตนั่นเองครับ
ฮัลโหลท่านผู้ชม
โอเคครับนี่ก็คือเสียงของคุณกัตคือน้องผมนั่นเองครับโอเคครับ โอเคโอเค โอ้มากระตกจังเอ่ย โอเคแล้ววันแรกครับเราจะมาตัดไม้กันก่อนเลยทีเดียวนะคุณไม่กัดตัดไม้เลยครับ ตัดต้นอื่นก็ได้ครับมึงไม่ต้องไปตัดต้นเดียวกับกูหรอกไอ้เสีย Hi, suck guy. This is my school. ไม่ นี่คุณนี่ไม่คิดจะพูดเลยหน่อยเลยครับ
ไม่ครับ
โอเค นี่จะเล่นแบบเงียบๆแล้วเหมือนผมพูดคนเดียวใช่ไหม โอเค เอาไม้ไปเยอะนะ น้อง กัดเอาไม้ไปเยอะนะ เดี๋ยวเราขุดแล้วไปหาไปเดินเล่นกันก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวขุดไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเดิน โอ้โหกระตุกจุง โอเคนะผมขอปิดก่อน ขอไปปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวเอ็มปิดอันนี้ปิดมองไกลผมมันจะได้ผล โอ้ยนี่มันบั๊กกันเลยทีเดียวนะครับ คุณไกด์ครับอยู่ไหนครับคุณนี่ได้ไม้มาแค่4 อันเองเหรอครับ
ครับ
คุณตัดให้มันดีๆครับผมได้มาตั้ง7 อันแล้วนะ ตัดแม่ง โอเคก็ลดปัญหาการสะดุดเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะอันนี้ก็เซิร์ฟผมครับผมที่สร้างเองฮะ มาคุณกัดตามผมมาครับ คุณกัดครับตามผมมาเลย กัด
แป๊บนึงครับ
ตามมาเลยเร็วๆพี่ฆ่าวัวแม่งเลยเร็วฆ่าว่างฆ่าแม่งกัดอย่าเพิ่งคุณกัดอย่าเพิ่งฆ่าแกะนะฆ่าแค่วัวจะเดินไปไหนตีแม่งให้ตายห่าสิ ไม่ต้องเดินมึงไม่ต้องเดิน เอ้ยจะไปวางทำมะเขือเปรี้ยวอะไรนะ ออกไปเลย นี่ฆ่าวัวก่อนครับเอ้ยมี sapling ร่วงละ เก็บ sapling อย่าฆ่าตัวเล็กกัดฆ่าตัวใหญ่กัดอย่าฆ่าตัวใหญ่อย่าฆ่าตัวใหญ่ไง อย่าฆ่าตัวเล็ก เฮ้ย ไปตามผมมาครับคุณกัด เฮ้ยหมู่บ้านใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หมู่บ้านใช่ป่ะ
ใช่ครับ
หวังว่าคงจะใช่นะเฮ้ยตะกี้เหมือง
เพื่อตก จะตก
โอ้ไม่เชื่อว่าเหมืองครับมันแค่หลุม เฮ้ยหมู่บ้านโอ้ย
ไปหมู่บ้านที่มีของอ่ะ
เฮ้ยคุณอย่าหวังของนี่ครับผมไปเองครับคุณอยู่อย่างนี้แหละ มึงไม่ต้องสอใส่เอือกครับ โอ้ยเลือดผมลดแล้วครับคุณกัด โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคงเลือดมันจะเพิ่มมั้ง คุณกัดเจอกล่องก็จะเพิ่งเปิดนะ
ทำไมครับ ทำไมครับ
เก๊กเสียงหล่อเลยคุณเฮ้ยเก๊กเสียงเลย แต่ผมจะไปดูของอะไรนะว่าผมมันมีของดีหรือเปล่า โอเควันนี้เราก็คงจะสบายอีกยาวนานเลยแหละเพราะ เรามีที่อยู่ดีๆกันแล้วทีเดียว เดี๋ยวเคลียร์ผม คงน่าสบายอีกนานแสนนาน หาบ้านหลังที่ไม่มีของเฮ้ยตรงนั้นก็มีของครับคุณอยู่แบบเอ๊ะเดี๋ยวผมมา
เราตามไปหาคุณเนี่ย
เนี่ย
ครับ
skin เดิมเพราะว่า 0.10.5 มันเปลี่ยน skin บ่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ทำไมต้องพูดภาษาอีสานด้วยวะ ภาษาไทยกลางนี่มันพูดไม่เป็นใช่ปะ
เจอบ้านกันบ้านนึงแล้วครับ
มันต้องเก๊กเสียงหล่อก็ได้เอ้าเฮ้ยโดของแป๊บ เฮ้ยคุณว่าหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านไหนหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านนู้นไหนอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน
ไม่รู้ครับ
อุ้ยตกโอ้คุณกัดคือผมตก Where are you อ้าวหาทางขึ้นไม่เจอเลย
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
WTF นี่ตัวขับกลับบ้านแป๊บ หมู่บ้านนั้นแหละคุณแกไม่ต้องตามผมมาหรอกเดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้กลับบ้านเฉยๆ <laughs> เราสบายไปอีกนานเลย
เจอลมอีกแล้ว อ่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกับหมู่บ้านพี่เสีย
เออฮะ คุณก็อยู่บ้านเดียวกับผมแหละ
ผมพี่ซื้อโดของไม่หมดเลย
ทำไม มันยังไม่ได้โดเลยเนี่ยปะโถมันไม่มีกล่องให้โด
อ๋อเหรอ
โอเคงั้นไปกับหมู่บ้านเดิมผมมา
เพราะตอนนั้นหนูเอ้ยตอนนั้นผมก็เจอครับ
ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
หมู่ ไอ้นั่นน่ะ
ตามผมมาตามผมมา
บ้านนั้นมีกล่องมีดาบอยู่ มีที่ขุดด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอ้ ระหว่างนี้ นะครับวันนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ก่อนแล้วกัน ตามผมมาตรงเหมือนกัน บอกให้ตามไม่อยากขาดไงงั้นตามขาดอีกหมู่บ้านนั้นน่ะ โอเค กระตุกกระตุกรอแป๊บนึง โอเค เชื่อเลย ซับกายดิดอิทไม้สักคู ต้องกินเนื้อเอ้ย MVC What's up guy คุณเห็น skin ผมไหมครับ คุณเห็น skin ผมไหม
เงินครับ
ไม่ต้องเก๊กเสียงหลอกก็ได้ ถ้าหลอกเป็นไงหน้าตาอย่างกับหมาปะโถ <laughs> ผมหลอกไปเยอะไอ้เหี้ยชมตัวเองชัดๆ <laughs> นี่บ้านหลังนี้ดีกว่าไหม ออกมาโอ้โหโอ้โหมันถึงมือกระแทกใส่เลยอ่ะ ออกไปอะโดบ้านหลังนี้ไม่เอามันใหญ่ไปมันประเจิดประเจ้อไป
โอ
หาบ้านที่ดีๆก่อน
หมดแล้วเหรอ
ยังคุณกัด
อ่ะ ทางออกไหน
ตามผมมาสิคุณกัดจะอย่าคุณกัดต้องตามผมจะ ยังไงอะอย่าหลุดละ ไม่คุณก็หลุดไปก็ได้แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่คุณมึงเลย นี่หาบ้านไม่เจอจริงๆนะเนี่ย จะอยู่บ้านไหนดี มาอยู่บ้านนี้ก่อนแล้วกัน กัดคุณกัดจำผมมานี่ อู้ เอาเสียงไม่ติดด้วยเป็นไง คุณกัดตามผมมาผมเจอบ้านแล้วจะเอาบ้านหลังไหนดี โอ้โหบ้านหลังนี้ก็จมดินเลย นี่ดีกว่าบ้านหลังนี้ได้ไหม นี่บ้านหลังนี้แหละ คุณกัดอยู่ไหน
บ้านหลังใหญ่ๆเหรอพี่
ไม่ใช่แบบหลังอีกหลังหนึ่งแต่งั้นผมเดี๋ยว
ใช่หลังนี้ปะ
เห็นผมเห็นชื่อพี่ป่ะล่ะ ไม่เห็นชื่อพี่ก็ไม่ใช่อ่ะ
นั่นไงเจอแล้ว
นั่นแหละบ้านหลังนั้นเดี๋ยวพี่ทำพี่ขุด pickaxe แป๊บ
บ้านหลังที่มีของในนั่นหายไปไหน ที่มีลาวา
มันไม่รู้สิ ไม่รู้มาอ่านกลาง ยังไงคุณกัน ผมเจอมึงแล้วคุณเธอ ขึ้นมาเลย มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิแอบไปดิกิกะ ไอ้ก็ เอา ข้อมึงสะสมไงเนี่ย ก็อยู่ในบ้านมาอย่าเพิ่งออกมานะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางแป๊บหนึ่ง นั่นแหละอยู่บ้านหลังนี้แหละคงจะ
พี่วีซี
โอ้ยอย่าเพิ่งตีมันอย่าไปตีมันปล่อยมันไปปล่อยมันไปอย่าไปตี ปิดประตูแป๊บนี่ คุณกัดแอบ ออกมา มืดแล้ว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 เดี๋ยวถ้ามืดแล้วก็เดี๋ยว มืดแล้วใช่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 เมื่อไรเราอยู่ในนี้คงจะปลอดภัยนะ จากพวกซอมบี้นะเคียผม โอเคเราอยู่ในนี้แหละรับรองปลอดภัย1 บาท คุณไม่ดูของคุณคุณเห็นสเกลผมไหมครับ ไม่ทราบ
ไงครับ
ตะกี้เสียงรอทำไมเนี่ยเฮ้ย เลิกเลยเดี๋ยวกูทืบมึงให้ตายเลย หล่อตายอย่างมึงอะ เกะจังฆ่าไม่ให้ตายเลยฮะ ลกหูลกตาชาวบ้าน What อ๋อ what the ชิบหายละ ชิบหายแล้วคุณชิบหายแล้วคุณเฮ้ยชิบเอ้ยอย่าปิดประตูอ้าวยังไม่ปิดอย่าเปิดทำไมเขือเปรี้ยวอะไรเราเอ้ากูปิดมึงเปิดเอ้ากูเปิดมึงปิดเอ้าเอาเข้าไป กูปิดมันเปิดเปิดมึงปิดไอ้เหี้ย โอเค ปิดมึงเปิดเปิดมึงปิดเนาะ ไม่จะโว้ย กูปิดนี่ก็มึงก็เปิดแล้วกูเปิดมึงก็ปิด ดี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  เดี๋ยวไปเสริมสร้างให้เขาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องไป เอาของเก็บกลับบ้านแล้วแหละ ไอหมูนี่ก็เกะลกหูลกตานั่นไอดีมากน้องที่อยู่ในนี้นะหวังว่าน้องคงไม่จะออกจากบ้านพี่มั้งโอเคเลยครับผมคุณ ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงไหมครับ เจสัมผัสได้ถึงพลังงานทุกสิ่งบางอย่าง คุณกัด คุณครับไม้เดี๋ยวผมค่ะ เสียงอะไรอะ นี่ครับคุณครับดาบไปเลยแล้วคุณไปบู๊กับผมโอเคไหมตามผมมาเลย let's go
อ้าวพี่ซีหาย
อยู่นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ออกไปออกไปเอ้า
โอ้พี่ซี
ปิดประตูขังทำมะเขือเปรี้ยวอะไรพยายามอย่าตายนะคุณ ว่าผมจะไม่ลงมาดีกว่าวะ สเกลสเกล ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้
มันจะมา
ซอมบี้
เงียบเงียบเอ้ยไกด์จะพุ่งไปไกด์จะพุ่งไปไกด์จะพุ่งไปหยุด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 
โอ้ creeper skele
กลับมานี่กลับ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 เข้ามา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 ก่อนเข้ามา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 ปิดประตูแม่งปิดประตูแม่ง
creeper skele ซอมบี้ creeper creeper creeper
เฮ้ยจะเปิดทำมะ
ไม่ใช่ creeper skele
ช่างแม่งเอ้ย
ซอมบี้
what the นี่ครับครับกล่องก่อน เอ้ยของค่อยครับก็ได้มั้ง แล้วผมขอไปตะลุยข้างล่างแป๊บนี่เราอ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย ไม่ดูเลย พี่นี่เงือบละ
ค้าง
ค้างเหรอ อ้าวหลุดเลยเหรองัดคุณหลุดเลยเหรอ อ้าวคุณเข้าใหม่ครับคุณเข้าใหม่
ออกมาข้างนอกแล้ว
นี่คุณหลุดเลยเหรอ
ครับ
น่าเก๊กเสียงหล่อไอ้กัดเอ้ย หน้าตายังแบบ ชินโบไอ้บ้า เข้าเลยครับคุณ อยู่ไหนวะอ้าวเข้ายังคุณมาเกิดที่ไหนอ่ะเข้าบ้านผมเลยเข้าบ้านผมเลยคุณเห็นผมอยู่เปล่า
อุ้ย สเกล
เร็วผมเอ้ยเข้าบ้านเข้าเลยเข้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยเข้าเลยเข้าเลยเร็ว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 
อุ้ย
เร็วดิ มายังมายัง
ต่อแล้ว
โอเค เอาเตะรีโมททำมะเขืออะไรเนี่ยมึงลุ้นขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ลุ้นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เสียงซอมบี้ ซอมบี้
คุณพ่อไปทำอะไรครับ
คุณผมขออะไรอย่างนี่ คุณยนคุณตัดทอสตรงนี้หน่อยผมขอยืมเครื่องคุณแป๊บ ในเมื่อมันสว่างไปแล้วคุณก็ตัดอันนี้ออกแม่ง นั่นแหละแล้วคุณก็โยนพร้อมไหมผม นั่นแหละอีมาก ได้ทอสยัง ไหนอะทอสไหนอะ เอาได้ละ thank you มากเลยเพื่อน สำหรับคืนแรกก็ คงจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะเพราะว่ามัน ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีๆต่อพวกเรานะครับ อันนั้นผมก็เดี๋ยวนะ คุณ ไม่ต้องลงมานะคุณอยู่ข้างบนไป คุณจะทำอะไรก็ทำเลย เพราะว่าผมจะลงมาข้างล่าง เพื่อจะหาโคร กันเลยทีเดียวคุณไม่พูดมั่งเลยเหรอ ครับอะไรเนี่ย คุณอยู่ไหน
ครับ
ทำเสียงให้มันดีๆนี่กี่บล็อกมันไม่นับเลยชิบหาย1 2 3 4อ้าวมาภาษามาสอนเด็กหน่อยเร็ว 1 2 3 สุดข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 ุดอ้าวคุณท่องตามผมนะครับกอไก่พูดตามผมนะครับ A
A
B
B
C
C
เอ๊ะชื่อใครวะ D
D
E
E
A B C D E F
F
A B C D E F G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
A B C D E F G H I J K
L L
L L โอ้ยคุณกัดเก่ง นี่ผมกับท่องไม่ได้กันเลยทีเดียวนะเคียบ ถือว่าอันนี้จะเป็นห้องโถงไง
คุณครับแต่ของมาเยอะแล้วครับ
โอ้มันจะตรงไหนเนี่ยงั้นวันนี้เราก็คงจะจบเพียงเท่านี้ละโอเค วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอัดคลิปหลายๆคลิปได้นะเคียบจะได้ไม่เบื่อกันนะคะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมส่วนใครที่ยังไม่กด sub นะครับ ก็อย่าลืมที่กด sub like share comment นะครับ sub กับไลค์นี่คือกำลังใจที่สูงสุดเลยนะครับบ๊ายบายครับ